สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ผม วันนี้ครับผมมาพ้อกับช่องมินไม
ตอนนี้
Channel นะครับเนาะ
แม่เรากินแล้วนะ
ส่องมินไม้เด้อค่ะส่องน้องมินไม้เด้อค่ะมื้อนี้กินสปาเกตตี้ถาดยักษ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวยกให้พี่น้องดู อู้นี่สปาเกตตี้ถาดยักษ์เด้อค่ะพี่น้องเด้ออู้เบิ่งจ้ะล่ะ น่ากินมากเลยนี่เด้อ จ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้า แล้วก็นี่ อ่อมกบเด้อค่ะพี่น้องอ่อมกบ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาค่ะเฮ็ดแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะ แล้วแวะกับปูน้ำใส่น้ำจักหน่อยหอมๆนี่แล้วก็ต้มไข่ด้วยค่ะขาดบ่ได้คือไข่ต้มค่ะอาหารดีมีประโยชน์จ้ะพี่น้องเด้อมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องมา
ต้มไข่พี่น้อง
มันมาคั่วอีหมวยอยู่
มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
กายก็คือ
กินข้าวน้ำกัน
อืม
สปาเกตตี้ถาดยักษ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้
เอาก็มาเห็น หัวเลย
อันไหนอยู่ข้างล่างหรือเปล่าฮะดิ
ยังเอาไม่หลอดไป่ส่ง
ไม่ใช อันนั้นน่ะ
อันไหนคะ
ที่มันเป็นสีมันเป็นสีแดงๆอยู่ข้างบนแต่ว่าข้างนอกมันจะเป็นสีขาวเลย
ปูอัดไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
อยากเอา
มันเบิดแล้วบ่
แซ่บแซ่บ เข้ากัน
ทอดไก่คนบักเขีย
สปาเกตตี้กับอันนั้นเข้ากันกับ <laughs> กับอ่อมกบ
เรียกให้กินบ่กินกินบ่ได้
เขียนอยู่พี่น้องยาว
แซ่บเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดกินอยู่ อร่อยดี
อืม
ครับครับ
ยังแก่อะไร กินไปต้นเลย
อืม ก็แสบมากเลย
แต่ไม่
มันกินอ่ะ
เอามาอืม
ความกบกับแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันๆกับไอ้กับปู
หมวย
มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้ะ
หมวยเนี่ยหมวย
อืม
แมงชมพู
หวย ปลาพ่อ
แม่
มันก็เขา
มามา
ไหนม้วนสปาเกตตี้
ต้มมัน
อืม
แซ่บหลาย
ไม่ชอบเลย
สปาเกตตีกับอ่อมกบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เข้ากันคัก
เขาก็เบิ้งเบิ้ง
อ่อมกบกับหอมผักขะแยง
เบิ้ง
อืม อืม ต่อไข่ได้นำ ต่อไข่ได้นำ
ตา
เด้อเอา
ตาไปหรอ
กินมัน เปื้อน
เรื่องนี้ก่อนเนาะ
เรื่องทางไหนก่อน
เรื่องนี้ก็
อ๋อ
ยังหมดอีก อ่าใช่
ขอลอง
โอ้อยู่พู้นอยู่หม้องทางออก
เขาก็รถมาจอดก็สอง
โอ้
รถนี่รถเขาเลย
บ่ได้ตั้งบ่ได้หยังยาก
โอ้ย
รถเขาก็เฮ็ดช้ามีประตูมีหยัง
มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมา สปาเกตตี
โอ้แซ่บผู้ใดเฮ็ดนี่ เอ้า
ป๊าป๊าเห็ดสปาเกตตีถาดใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง อ่อมกบก็แซ่บ
ไม่ต้องกินเลย
หือ
ป๊าป๊า น้องเห็นใน
รถมีคนเขาก็ต้อง
เขาทำในที่กรอบ ใจ
สปาเกตตี
แล้วทำ
กินเนี่ย หือ มักเสนอหน้าอยู่พู้นบ่หือ
เฮ็ดเลยนะ
ป๊าป๊าเห็นแล้ว
อ่อมกบมาเติม
โอ้ยของผมมีบักหอยนำ
อ่ะอ่ะอ่ะกินด้วยกินด้วย เออก็กิน
โอ้ย มันมีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียวเฮ็ดจั่งใดสิสองหน่วย
เอา ก็ ก็เอาใหม่
ปีใหม่ปีใหม่ถอยออกมาก่อน ไปนั่งที่เดิม ไปเร็ว
และ ให้แก
บ่ทันจ้ำ
เป็นหอยหยังหอย
หอยเชอรี่สีทอง
ตัวขี่มันเขาก็เอามาเอาทิมมา เอามาดิ
อ๋อแบบอะไรเดียว
แบบบ่
แก้วแบบอะไรดิหรือยังอยู่นี่แอบไม่รู้แบบ
เอ้า คู่กันพอดี
หอยไหนอ่ะ
เบิดแล้ว
หอย เล็กกับหอยใหญ่
มันแค่นี้ลูกมันหมดแล้ว
มันมีแล้ว
เมื่อแล้วเห็นมันออกไปหาเห็น
เมื่อแล้ว
เมื่อกี้หนูเห็นหอยสีเหลือง
หมดแล้วไง
สีเหลืองก็ยังเอาไปกิน
เอาของหนูอันหนึ่งของไม้มิ้นอันหนึ่งไง
ตักออกมาแล้ว
มันกินเยอะจังอยากกินหมดเลยเนี่ย
ได้คนละอันได้คนละอัน
ปลาหมึกของปลาหมึกใหญ่
เออมันมีคนใหญ่แบบที่คอเขาหน่อย แบ่งให้
อย่าทำมือแม่นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อเอาแรงนำกัน
แบ่งกัน
กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมกบกับสปาเกตตี
แม่มา แม่ก็ แม่กำมาเลย แม่ของน้องกำมาเลยนะกับไปเนี้ย อ๋อน้องกำมาแย่
สุดยอดไปเลย
ไปทางกูลากูตียังไง นี่ แต่เอาวะเอา
ผมเอามาให้แม่กินน้ำนะ
ยัง
น่า
แม่ก็ยุบ กดแบบ พอแค่นี้ไปใส่ เนี่ย ไป
ดูประกอบบ่แม่ไปกิน
อันนี้ เอา แขน
เฮ้ยอันไหน
ใช่ค่ะ
ปกติกับเด็กแก่ที่
เผ็ดอยู่แถวบ่ทันมีพริกเพราะอัน
ได้น่ะ
มันบอมีคือ เอา แม่น้องติด
ไปนั่งกับป้าป้าหน่อย
โอ้ยมันมีน้ำ นี่ ไหนเรา เคลียร์เคลียร์
กินคำใหญ่ๆ
กุลาพูดดี คลิปนี้ขอลาไป
ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่องน้องมิ้นใหม่ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ